สุดท้ายนะครับของผมเป็น Dividend เย็นใจนะสั้นๆนะครับก็เราเจอกันทุกๆวันหลังวันหวยออกเนาะก็เป็นเรื่องของหุ้นปันผลนะครับก็เดือนที่ผ่านมา Set Index ปรับตัวขึ้นเกือบๆ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ Dividend เย็นใจปรับตัวขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ว่ากันเพราะว่ามันไม่ได้เป็นหุ้นที่เฟี้ยวฟ้าวอยู่แล้วแต่ว่าตอนจังหวะตลาดลงอ่ะเราไม่ลงนะก็เป็นเป็นเรียกว่าเป็นพฤติกรรมปกติของหุ้นปันผลนะคราวนี้ประเด็นของหุ้นปันผลเนี่ยช่วงนี้อาจจะดูลดความน่าสนใจไปสักนิดนึงนะเพราะว่าพอสหรัฐกับจีนเขาเริ่มผ่อนคลายนะครับเรื่องของสงครามการค้าเนี่ยมันทำให้หุ้นแนวแบบ growth เนี่ยกลับมาน่าสนใจอีกครั้งหนึ่ง defensive อาจจะแบบแหม ไม่ไม่เฟี้ยวเหมือนเดิมนะนะครับแล้วก็มุมมองเรื่องของการลดดอกเบี้ยน่ะก่อนหน้านี้ก็เรียกว่าจะลดดอกเบี้ยกันเยอะใช่ไหมตอนนี้ก็เหลือลดลดดอกเบี้ยไม่เยอะละแล้วก็ bond yield น่ะมันก็เริ่มเด้งขึ้นมา สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆมันก็เลยทำให้ความเซ็กซี่ของหุ้นปันผลอาจจะเริ่มดูน้อยลงนะเมื่อเทียบกับพันธบัตรนะครับแต่ว่าผมว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยบนความไม่แน่นอนของประเทศเราเนี่ยมันยังมีอีกหลายเรื่องที่ไม่ชัวร์เนาะเพราะงั้นปันผลระดับ หกถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเป็นหุ้นที่ไม่ได้รับผลกระทบจากฝั่งของไม่ว่าจะเป็นสงครามการค้านะครับแล้วก็ปัจจัยพื้นฐานยังดีเนี่ยผมว่า ปันผลระดับ หกจุดเก้า หกถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะยังเป็นระดับที่น่าสนใจมากแล้วก็ตอนนี้พวกเงิน Thailand อี เอส จี X เข้ามาผมว่าหุ้นปันผลดีๆแล้วมี อี เอส จี ที่ดีด้วยเนี่ยผมว่าเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจของกองทุนพวกนี้นะครับเพราะงั้นหุ้นทั้งสี่ตัวในพอร์ต Dividend เย็นใจเราเนี่ยผมว่าถือว่าเข้าแก๊ปนี้หมดเลยนะทั้ง อิชิ ดี ไอ เอฟ น้ำประปาไทย ทิสโก้น่ะล้วนเป็นหุ้นที่ปลอดภัยจากเรื่องของอ่าสงครามการค้าชัดเจนเลย อิชิเนี่ยนะครับยอดขาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในประเทศปลอดภัยไตรมาสหนึ่งเป็น bottom ของปีไตรมาสสองเข้าสู่ high season เรื่องของลูกค้าใหม่ โอ อี เอ็ม ก็มาด้วยนะครับเพราะงั้นโซนสะสม สิบเอ็ดถึงสิบสาม บาทไม่หลุด สิบบาทหกสิบ ซื้อได้นะครับปันผลปีนี้ยิวประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ดี ไอ เอฟ นะครับอันนี้ยิ่งปลอดภัยลูกค้าคือกลุ่ม True นะครับลูกค้าอยู่ในประเทศหมดเลยไม่เกี่ยวกับสงครามการค้าเลยนะครับก็ เอ็กซ์ ดี ปันผลไปแล้วยี่สิบสองตังค์เดี๋ยวจะ เอ็กซ์ ดี อีกไตรมาสถัดไปก็ลงมาให้สะสมอีกละโซน เจ็ดบาทหกสิบ ถึง แปดบาทนะครับเป็นโซนสะสมไม่หลุด เจ็ดบาทห้าสิบ ดี ซี เอ ซื้อได้สบายๆนะครับน้ำประปาไทยยิ่งปลอดภัยนะครับลูกค้าของเขาคือการประปานะครับไม่ได้เกี่ยวกับอะไรกับคุณทรัมป์เลยนะครับอ่ายังไงก็ต้องอาบน้ำแปรงฟันนะครับเพราะงั้น demand ยังแข็งแรงมากนะครับประมาณการงบออกมาไตรมาสหนึ่งเป็นไปตามคาดหมดเลยนะครับเพราะงั้นประมาณการปันผลหกสิบตังค์ไม่น่าพลาดนะครับ Dividend Yield ปีนี้ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทยอยสะสมได้เลยนะครับไม่หลุด แปดบาทห้าสิบ สะสมไป Tisco นะครับก็ เอ็กซ์ ดี ไปแล้วเช่นกันก็เด้งกลับมาแล้วนะครับโซนสะสมคือเก้าบาท เก้าสิบสี่บาทถึงเก้าสิบเจ็ดบาทนะครับก็ไม่หลุดเก้าสิบบาทสะสมได้สบายๆนะครับ Bloomberg คาดว่าปีนี้จะจ่ายปันผล เจ็ดบาทหกสิบห้า หกสิบเจ็ด ก็คิดเป็น Dividend Yield ประมาณ เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะก็เป็นสี่ตัวหลักที่สบายๆนะครับคือจบฤดูปันผลละก็เป็นฤดูของการทยอยสะสมกันต่อนะครับส่วนหุ้นอีกห้าสิบตัวนะอยู่ในหน้าสองนะเพื่อนก็ไปลองคัดดูแล้วกันนะครับไอเดียในการเลือกหุ้นยังให้ไอเดียเหมือนเดิมนะเน้นหุ้นนะครับที่ ปันผลสูง เหมาะสมกับความเสี่ยง ปันผลสม่ำเสมอนะครับ แนวโน้มกำไรกระแสเงินสดในปีนี้เป็นเชิงบวก ไม่ได้อยู่ในอุตสาหกรรมที่เป็นขาลงนะครับ ความเสี่ยงในด้านการเงินต่ำ หุ้นไม่ over value แล้วก็ควรจะเป็นหุ้นที่ไม่ได้มีคดีความที่มีนัยสำคัญนะอ่ะฝากเอาไปอ่านแล้วกันนะครับสำหรับ Dividend เย็นใจทั้ง LIB Basic แล้วก็ LIB Fam นะครับ